สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ ANNIEFORD จาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีที่ Channel Ford by Annie นะคะ วันนี้แอนมาพร้อมกับ Ford Everest คันนี้จะเป็นรุ่น Titanium Plus Bi-Turbo นั่นเอง แอนพาสีดำมารีวิวให้ชมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สำหรับสีดำสีแดง สีทอง แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ จะราคานี้หมดเลยนะคะ ยกเว้นสีพิเศษจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลย แล้วก็ยังให้แรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรด้วยนะคะ และยังเป็นรุ่นที่มีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน และยังมีระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวแอนจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมว่าคันนี้แอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปให้บ้างเนาะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ แอนได้ติดตั้งตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ สามมิติแบบนี้เป็นสีดำเงาหมดเลยนะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะสำหรับรุ่นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจะมาพร้อมกับอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ บนตัวฝากระโปรงหน้านั่นเอง เพิ่มในส่วนของไฟหน้ามัสแตงให้นะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็เสริมหล่อให้กับรถคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ ครีบฉลาม สาม ขีดนะคะ รวมถึงไฟวงแหวนบนตัวโคมโปรเจคเตอร์ด้วย แอนไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวโคมเดิมหรือตัวโคมโปรเจคเตอร์เดิมที่มาจากโรงงานเลยนะ แค่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะสำหรับโคมเดิมที่มาจากโรงงานเนี่ย เขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่สามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ แล้วก็เปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบสปอร์ตแบบนี้เลย เพิ่มข้อไฟหน้าเป็นสีดำเงาให้นะคะ แบบนี้เลยนะ ถัดมานะคะชายกันชนด้านล่างนะแอนได้ทำเป็นติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาทั้งหมด หก จุดนะคะ รวมถึงมีระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ ติดตั้งเป็นคิ้วล้อแบบ แนบกับตัวถัง สาม นิ้วนะคะ แบบนี้เลยเป็นสีดำด้านนะ ตัวคิ้วล้อนะคะ รวมไปถึงเปลี่ยนล้อแม็กให้นะคะ เป็นล้อแม็ก Fuelvaper ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ พร้อมยาง บี เอฟ ยางจะเป็นยางทะเลลูกค้าสามารถขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะ ส่วนอื่นๆที่เป็นโครเมียมมันได้ครอบเป็นสีดำเงาให้แบบนี้หมดเลย ตัวนี้จะเป็น bi-turbo นะคะ กระจกมองข้างมีขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วก็ไฟสองด้านใต้นะคะ รวมถึงมี lane keeping ให้ด้วยนะคะ ส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะทำเป็นดำเงาให้หมดเลยนะ คิ้วกันศาสตร์เป็นชิ้นที่แอนเพิ่มให้นะคะ ด้านบน เดี๋ยวขอชมภายในนิดนึงเนาะ สำหรับรุ่นนี้นะ คันนี้ได้ปูพรมให้เป็นสีดำ ด้ายดำนะคะ แบบนี้เลย รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งหมด หก ทิศทาง พร้อมมีระบบปรับดุลหลัง สอง ตำแหน่ง สำหรับตัว Titanium Plus นะคะ ของ Everest เนี่ยจะมาพร้อมกับ Airbag ให้ทั้งหมด เจ็ด ลูกเลยนะคะ มีที่ตัวเบาะด้วยนะ ระบบเกียร์ก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดลูกค้าสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ กรณีที่ใช้ขึ้นเขาลงเขานะคะ ต้องการให้รถคันนี้ใช้เกียร์ต่ำช่วยเราได้มากเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดขับเคลื่อนนะคะ สี่คูณสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นถนนปกตินะคะ ถนนฝนตกถนนลื่นถนนโคลนทรายนะคะ ทุกโหมดตรงนี้ลูกค้าสามารถหมุนเปลี่ยนที่ความเร็วได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ยกเว้นในส่วนของล็อกโหมดก็คือโหมดไต่หินนะคะ รถจะต้องจอดสนิทหยุดนิ่ง ตำแหน่งเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะคะ เราถึงจะหมุนได้ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ สี่คูณสี่ โลตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะ ดิฟล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าจะทำงานนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลจะปิดการทำงานทันทีนะคะ และกรณีที่จะออกจากโหมดนี้เนาะ ลูกค้าก็ต้องรถจอดสนิทตำแหน่งเกียร์เกียร์ว่างเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงโหมด โหมดนี้ด้วย Hill Descent Control นะคะ ก็คือระบบลงชันด้วยนะคะ เหมือนกัน การทำงานเหมือนกัน รุ่นนี้มีระบบถอยจอดเทียบข้างอัตโนมัติด้วยนะคะ มาพร้อมกับ Air Auto แล้วก็หน้าจอขนาด แปด นิ้วเป็น Sync สาม สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะ มีระบบโทรช่วยเหลือฉุกเฉินเวลาเกิดอุบัติเหตุด้วย มี Navigator มาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน่วงตามความเร็วรถสั่งการได้แม่นยำมากขึ้นในทุกช่วงความเร็วและช่วงการขับขี่เลย รวมถึงมีตัว Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างมาให้ด้วย แล้วก็มี Multi Function ที่ใช้ในการควบคุมเครื่องเสียงมาให้จากพวงมาลัยด้วยนะคะ รุ่นนี้มี Panoramic Moonroof มาให้แล้วนะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ยาวถึงแถวที่สองเลยนะคะสำหรับตัว Panoramic Moonroof นะ เดี๋ยวแอนจะพาไปชมส่วนอื่นๆ รอบๆคันนะคะ คันนี้จะแต่งสไตล์สปอร์ตออฟโรดนะคะ จะเป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะคะ เพื่อทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นเนาะ ด้านท้ายนะคะ ได้ติดตั้งให้เป็นไฟท้าย จี แอล ซี นะคะ เป็นโคมแดงนะ สำหรับรถสีดำมันก็จะแนะนำว่าติดเป็นโคมแดงก็จะสวยกว่านะคะ ไฟจะวิ่งเป็นสเต็ปแบบนี้เลย เวลาที่ลูกค้าเปิดไฟขอทางนะคะ หรือว่าเปิดไฟเลี้ยวจะวิ่งเป็นสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มให้ในส่วนของค่าไทยโอเวอเรสจะเป็นแบบมีไฟนะคันนี้ รุ่นนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้เราด้วยนะคะ ผ่านทางหน้าจอด้านในนั่นเอง แบบนี้เลยค่ะ และแอนก็ยังเปลี่ยนให้ในส่วนของครีบฉลามด้านบนด้วยนะ ถัดมานะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นประตูฝาท้ายเตะเปิดแบบแฮนด์ฟรีแล้วแต่ว่าจะต้องมีกุญแจอยู่ในรัศมีฝาท้ายนะคะ หรือเราสามารถกดเปิดได้จากฝาท้ายแบบนี้ได้เลยนะคะ เบาะแถวที่สามก็จะเป็นพับไฟฟ้านะ ของเดิมแอนคืนให้กับทางลูกค้านะคะ จะมีอย่างเดียวที่ไม่ได้คืนก็คือตัวล้อแม็กนั่นเองเนาะ ด้านท้ายนะคะสำหรับชายกันชนคันนี้แอนก็ได้ติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ เป็นท่อคู่ทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาแบบนี้เลยนะ พร้อมเปลี่ยนไฟตัดหมอกหลังเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ รวมถึงมีระบบเตือนขณะถอยรถออกจากซองจอดด้วยนะ ระบบรักษาความปลอดภัย รวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่มีมาให้แน่นมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Bi-Turbo นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีโครงการใช้รถยนต์ฟอร์ดอยู่ช่วงนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามากับแอนได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แนะนำว่าถ้าอยากได้รายละเอียดเร็วๆ โทรหาแอนดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีแอนตอบไลน์ไม่ทันจริงๆ ลูกค้าไลน์มาถามรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วย แต่ว่าสัญญาว่าจะตอบให้ครบทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอพาสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้าก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย